ก่อนจะไปฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องจริงจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาเล่าให้ฟัง เป็นประสบการณ์ของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าต้น เขาเดินทางมาทำงานที่ไร่อ้อยชั่วคราว เพื่อหาเงินใช้ในช่วงสั้นๆ แต่สิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น มันไม่ใช่แค่เสียงลม หรือเสียงสัตว์ตามทุ่ง ต้นพักอยู่ในบ้านไม้เก่าๆกลางไร่ มีเพื่อนร่วมงานชื่อบาส บาสเป็นคนท้องถิ่น รู้ดีว่าพื้นที่นี้มีเรื่องเล่าที่คนไม่กล้าเอ่ยถึง เขาเตือนต้นว่า กลางคืนอย่าเดินเข้าไร่เด็ดขาด แต่ต้นไม่เชื่อ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงกระซิบ เรียกชื่อเขาจากกลางไร่ เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจนเหมือนอยู่ข้างหู และจากคืนนั้นเป็นต้นมา ความเงียบในไร่อ้อยก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง เสียงกระซิบกลางไร่อ้อยที่อ่ำคืน เรื่องที่ไม่มีใครอยากเจอด้วยตัวเอง ผมชื่อต้น มาจากกรุงเทพ ตอนนั้นตกงานเลยรับจ้างไปทำงานเก็บอ้อยที่สุพรรณบุรี เจ้าของไร่บอกว่ามีบ้านพักให้ อยู่ฟรี แค่ช่วยเขาเก็บอ้อยช่วงฤดู ผมคิดแค่ว่าเป็นงานชั่วคราว พอได้เงินก็คงกลับ ไม่ได้คิดอะไรมาก วันที่ไปถึง อากาศร้อนจัด รถสองแถวจอดหน้าทางเข้าไร่ ผมลากกระเป๋าลง เดินผ่านแนวอ้อยที่สูงท่วมหัว กลิ่นอ้อยแห้งคลุ้งอยู่ในอากาศ ทางเดินเป็นดินแดงลื่นๆ จนไปถึงบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง มีชายคนหนึ่งยืนรออยู่ เขาชื่อบาส บาสเป็นคนในพื้นที่ ผิวคล้ำ หน้าตานิ่งๆ แต่ดูไม่อันตราย เขาทักผมว่า มาจากกรุงเทพเหรอพี่ ที่นี่เงียบหน่อยนะ กลางคืนอย่าเดินออกไปข้างนอก ผมยิ้มตอบแบบขำๆ กลัวผีเหรอ บาสหัวเราะเบาๆ แล้วพูดแค่สั้นๆว่า ที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่น ผมไม่ใส่ใจมาก เดินสำรวจบ้าน เห็นห้องพักมีแค่ฟูกเก่าๆ กับพัดลม หน้าต่างเปิดไว้สองบาน ลมจากไร่อ้อยพัดเข้ามาเย็นๆ ผมรู้สึกสบายดี ไม่คิดเลยว่ากลางคืนนั้นเอง ทุกอย่างจะเปลี่ยน หลังมื้อเย็นเรานั่งกินข้าวหน้าบ้าน บาสเล่าเรื่องทั่วไป เขาพูดถึงคนงานเก่าที่ลาออกกลางคัน หลายคนอยู่ได้ไม่กี่วันก็หนี ผมถามว่าทำไม เขาตอบว่า บางคนบอกได้ยินเสียงเรียกตอนกลางคืน ผมฟังแล้วหัวเราะ คิดว่าเขาคงแค่พูดหลอกให้กลัว คืนนั้นผมนอนอยู่ในห้องคนเดียว เสียงแมลงร้องดังตลอด พอหลับตาได้ไม่นาน ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างบ้าน เสียงเหยียบใบอ้อยแข้ง ดังกรอบแกรบ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นหมา แต่พอฟังดีๆ มันเดินวนรอบบ้านช้าๆ แล้วหยุดอยู่ตรงหน้าต่างข้างหัวเตียงพอดี ผมนอนนิ่ง กลั้นหายใจ ไม่กล้าขยับ เสียงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะได้ยินเหมือนคนถอนหายใจเบาๆ อยู่ข้างหน้าต่าง เสียงนั้นใกล้มาก จนผมรู้สึกได้ว่ามันอยู่ห่างแค่ไม่กี่ฟุต ผมรีบดึงผ้าห่มมาคลุมหัว ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เช้าวันต่อมา ผมถามบาสว่าเมื่อคืนเขาเดินรอบบ้านหรือเปล่า เขาส่ายหัว บอกว่าไม่มีใครเดินกลางคืนหรอกพี่ แถวนี้มันเปลี่ยว แล้วก็เงียบไม่พูดอะไรต่อ ตอนกลางวันเราทำงานกันตามปกติ แดดร้อนจนผิวไหม้ ผมพยายามไม่คิดถึงเรื่องเมื่อคืน แต่ในใจกลับรู้สึกไม่ดี ระหว่างพักบาสพูดขึ้นว่า พี่อยู่ต่อสักหน่อย เดี๋ยวก็ชิน ผมถามกลับว่าชินกับอะไร เขายิ้มมุมปาก แล้วพูดว่ากับเสียงมันน่ะ ผมเงียบไม่กล้าถามต่อ ตกเย็นหลังเลิกงาน ผมเดินดูรอบไร่ แสงอาทิตย์กำลังจะตก เห็นแนวอ้อยสีดำสนิท มีเสาไม้เก่าปักอยู่กลางไร่ คล้ายที่จุดไฟไล่ยุง พื้นตรงนั้นมีคราบดำๆเหมือนน้ำมันหรืออะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจ แต่ความรู้สึกตอนนั้นคือเย็นวูบทั้งตัว คืนนั้นผมพยายามข่มตาหลับเร็ว แต่เสียงเดิมกลับมาทันที เสียงเหยียบใบอ้อยดังใกล้ขึ้นทุกที คราวนี้มันไม่หยุดแค่หน้าต่าง แต่เดินมาถึงประตูห้อง เสียงฝีเท้าหยุดลง แล้วเงียบไป ผมลุกขึ้นช้าๆ เดินไปเปิดไฟ บ้านทั้งหลังนิ่งสนิท ไม่มีลม ไม่มีเสียงอะไรเลย ผมยืนฟังอยู่พักหนึ่ง แล้วค่อยๆ เปิดประตูออกไป ข้างนอกมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากหลอดเล็กๆ หน้าบ้าน ผมกวาดตามองรอบๆ ไม่เห็นอะไร แต่รู้สึกว่ามีคนมองอยู่ ข้างแนวอ้อยเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหว ผมยืนมองอยู่แค่ไม่กี่วินาที แล้วรีบปิดประตูกลับเข้ามาทันที ผมนั่งลงบนเตียง ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัด ในหัวคิดวนอยู่อย่างเดียว มันคืออะไร แต่ยังไงผมก็ไม่กล้าออกไปดู รุ่งเช้า ผมถามบาสอีกครั้ง เขาเงียบไปนาน ก่อนจะพูดว่า ตรงไร่ข้างหลังบ้าน มีคนตายเมื่อหลายปีก่อน ผู้หญิงคนหนึ่งโดนรถไถทับตอนกลางคืน เขามองหน้าผม แล้วพูดเบาๆว่า ตั้งแต่วันนั้น ใครมาอยู่ใหม่ ก็มักได้ยินเสียงเดินรอบบ้านเหมือนกัน ผมฟังแล้วขนลุกวาบ ไม่รู้จะพูดยังไง ได้แต่พยักหน้าช้าๆ ตอนนั้นผมเริ่มรู้แล้วว่า ที่นี่มันไม่ปกติจริงๆ คืนนั้นผมนอนหลับไม่ลงอีกเลย ทุกเสียงในความมืดเหมือนดังเกินจริง เสียงอ้อยเสียดสีกัน เสียงลมพัด เสียงฝนหยดบนหลังคา ทุกอย่างทำให้หัวใจเต้นแรงไม่หยุด ผมหลับตาแน่น พยายามไม่คิดอะไร แต่แล้ว เสียงฝีเท้าเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่เดินวน แต่มาหยุดตรงหน้าต่าง ตามด้วยเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนผู้หญิงพูดใกล้หู เสียงนั้นพูดช้าๆว่า ต้น ผมลืมตาขึ้นทันที ใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ผมนอนนิ่ง ไม่กล้าขยับแม้แต่นิดเดียว เสียงนั้นเงียบไป เหลือแค่ความมืดกับเสียงลมหายใจของตัวเอง และตั้งแต่วินาทีนั้น ผมรู้เลยว่า ที่นี่ไม่ได้มีแค่เราอยู่ หลังจากคืนที่ได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อผม ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย กลางวันผมยังทำงานได้ตามปกติ แต่พอถึงเย็นทีไร ใจมันจะเริ่มเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว ผมเริ่มระแวงเสียงรอบตัว กลัวทุกครั้งที่ต้องอยู่คนเดียวในบ้าน บาสยังคงนิ่งเหมือนเดิม เขาไม่พูดถึงเรื่องเมื่อคืนเลย เหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น วันนั้นเรามีงานต้องย้ายเครื่องมือเก็บอ้อยไปอีกแปลงหนึ่ง อยู่ลึกเข้าไปในไร่ ทางทิศตะวันตก ห่างจากบ้านพักราว ห้าร้อย เมตร ตอนบ่ายอากาศร้อนจัด ผมกับบาสช่วยกันขนของจนเกือบเย็น ก่อนกลับบาสพูดขึ้นว่า คืนนี้พี่อย่าออกมาข้างนอกนะ ผมต้องไปส่งของบ้านเพื่อนอาจกลับดึก ผมพยักหน้าไม่ได้พูดอะไร ในใจรู้สึกแปลกๆ เพราะไม่อยากอยู่คนเดียว แต่ก็ไม่กล้าพูดออกไป พอตกค่ำไฟในบ้านเปิดอยู่แค่ดวงเดียว ผมนั่งกินข้าวข้างเตียง ฟังเสียงลมพัดผ่านแนวอ้อย ทุกอย่างเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงแมลงที่เคยดังทุกคืน ผมเริ่มรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที ทั้งที่อากาศไม่ได้เย็นเลย เวลาผ่านไปเกือบสามทุ่ม ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากนอกบ้าน ตอนแรกเหมือนเสียงใบอ้อยขยับเบาๆ แต่ต่อมากลายเป็นเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ บาสเหรอ ผมตะโกนถามออกไป ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่เสียงเดินช้าๆรอบบ้าน เหมือนเมื่อคืนก่อน ผมเดินไปหยุดตรงหน้าต่าง มองออกไปในความมืด ในแสงไฟสลัว ผมเห็นเหมือนมีร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ปลายไร่ ผมไม่เห็นหน้าชัด แต่เห็นเสื้อสีขาวยาวถึงเข่า เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานมาก ไม่ขยับ ไม่พูดอะไร ผมยืนนิ่งมองกลับอยู่พักใหญ่ แล้วเธอก็หายไป เหมือนละลายไปกับความมืด ผมปิดหน้าต่างทันที ใจเต้นแรงจนแทบเป็นลม พยายามปลอบตัวเองว่าคงตาฝาด แต่ไม่นานเสียงฝีเท้าก็กลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้เดินวนอยู่รอบบ้านเหมือนกำลังหาทางเข้ามา ผมคว้าโทรศัพท์มาเปิดไฟฉายส่องออกไปข้างนอก แสงไฟส่องไปถึงแนวอ้อยด้านข้าง เห็นเพียงใบอ้อยสั่นไหว แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมขาอ่อน คือมีรอยเท้าเปียกน้ำอยู่บนพื้นดิน รอยเท้านั้นเล็ก คล้ายของผู้หญิง และชี้เข้ามาทางประตู ผมถอยหลังเข้าห้อง ล็อกประตูแน่น แล้วนั่งนิ่งอยู่บนเตียง พยายามไม่มองหน้าต่างอีก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงเสียงมันในอก เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง เสียงฝีเท้าก็เงียบลง ผมพยายามข่มตาหลับแต่ทำไม่ได้เลย จนกระทั่งประมาณตีสอง ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมากระซิบข้างหู เสียงนั้นพูดเบาๆ ชัดเจนมาก ต้น ออกมาหน่อย ผมสะดุ้งสุดตัว รีบลืมตาแล้วหันไปมองรอบห้อง แต่ไม่มีใครอยู่ เสียงนั้นยังคงดังซ้ำอีก ออกมาเถอะ ผมรีบเอามืออุดหู หลับตาแน่น จนไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหน ตอนเช้า บาสกลับมา เขาเห็นหน้าผมซีด เลยถามว่า พี่เป็นไร เหมือนไม่ได้นอน ผมเล่าให้ฟังทั้งหมด ตั้งแต่เห็นร่างผู้หญิง จนถึงเสียงเรียกเมื่อคืน บาสเงียบไปนาน ก่อนพูดว่า ผมเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าออกไปตอนกลางคืนนะ ผมถามกลับ มันคือใคร เขาถอนหายใจแล้วพูดเบาๆว่า เขาเป็นคนงานเก่าที่ตายอยู่ตรงไร่หลังบ้านนี้แหละ ผมฟังแล้วขนลุกทั้งตัว บาสเล่าว่าเมื่อห้าปีก่อน มีผู้หญิงมาทำงานที่นี่ชื่อพิมพ์ เธอขับรถไถตอนกลางคืน เพราะรีบเก็บงานให้ทันฝน แต่รถไถคว่ำร่างเธอตายอยู่กลางไร่อ้อย ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไร่ตอนดึก บางคนเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงแนวอ้อย บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อเหมือนอยากให้เดินเข้าไป ผมนั่งฟังเงียบๆ ใจเต้นแรงไม่หยุด ถามเขาว่า แล้วทำไมไม่ทำบุญให้ หรือย้ายที่ทำงานไปที่อื่น บาสตอบว่า เจ้าของไร่เคยจ้างพระมาทำพิธีแล้ว แต่ไม่หาย สุดท้ายทุกคนก็แค่ไม่พูดถึงมัน และอยู่ให้ชิน คำว่า อยู่ให้ชินทำให้ผมขนลุกซ้ำอีก ตกเย็นวันนั้น ผมตัดสินใจเปิดโทรศัพท์อัดเสียงไว้ ตั้งไว้ตรงหน้าต่างเพื่อจะได้หลักฐานว่าเสียงที่ได้ยินคืออะไร เวลาผ่านไปจนเกือบสี่ทุ่ม ผมนั่งฟังเสียงในห้อง ไม่มีอะไรผิดปกติ จนผมเริ่มง่วงแล้วเผลอหลับไป ตอนเช้ามา ผมเปิดดูไฟล์เสียงที่อัดไว้ ตอนแรกมีแต่เสียงลมกับแมลง แต่พอถึงช่วงตีหนึ่ง ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินผ่านหน้าต่างจริงๆ จากนั้นมีเสียงผู้หญิงพูดเบาๆว่า อยู่ไม่ได้หรอก เสียงนั้นชัดมากจนผมตกใจทำโทรศัพท์หล่น ผมเอาไฟล์ให้บาสฟัง เขานิ่งไปนานก่อนพูดว่า ผมเคยได้ยินแบบนี้เหมือนกัน ตอนผมมาอยู่ใหม่ๆ ผมถามว่าแล้วทำยังไง เขาตอบว่า ไม่ทำอะไร แค่ทำเหมือนไม่ได้ยิน ถ้ายิ่งสนใจมันจะยิ่งมาหา ผมพยายามทำตามเขา แต่ยิ่งพยายามไม่คิดถึง มันกลับยิ่งหลอน คืนนั้นผมฝันเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาว เดินออกมาจากแนวอ้อย เธอมีเลือดเต็มตัว และพูดซ้ำๆว่า อย่าอยู่เลย ผมสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมทั้งตัว หลังจากนั้นไม่กี่วัน บาสเริ่มดูแปลกไป เขาไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยกินข้าว กลางคืนบางทีก็เดินออกไปยืนมองไร่เฉยๆ ผมถามว่ามองอะไร เขาตอบว่าเขาเรียกอยู่ตรงนั้น ผมมองตามเห็นแค่ความมืดกับแนวอ้อยที่ลู่ตามลม แต่แปลก ผมกลับรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่จริงๆ ตั้งแต่วันนั้นผมเริ่มกลัวเวลาพระอาทิตย์ตก ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านไร่อ้อย ผมจะเงี่ยหูฟังโดยไม่รู้ตัว เหมือนรอว่าเมื่อไหร่เสียงนั้นจะกลับมาอีก และมันก็กลับมาจริงๆ คืนถัดมาเวลาประมาณเที่ยงคืน ผมได้ยินเสียงกระซิบชัดเจนใกล้หู ต้น ออกมาดูสิ เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงคนเดิม ผมลืมตามองไปที่หน้าต่าง เห็นเงาเล็กๆของคนยืนอยู่นอกบ้าน แสงจันทร์ส่องให้เห็นเสื้อสีขาวพลิ้วเบาๆ ผมขยับตัวไม่ได้ เหมือนมีอะไรหนักกดทับหน้าอก ลมหายใจเริ่มติดขัด เหงื่อไหลท่วมตัว จนกระทั่งเสียงนั้นพูดซ้ำอีกครั้ง ออกมา ฉันรออยู่ ผมสะบัดตัวสุดแรง ลุกพรวดขึ้นมาได้ รีบเปิดไฟทางห้อง แต่ข้างนอกกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีแม้แต่รอยเท้า แต่กลิ่นอ้อยไหม้จางๆ ลอยเข้ามาทางหน้าต่าง ผมนั่งนิ่งอยู่จนเช้า ไม่ได้นอนอีกเลยทั้งคืน และเช้าวันนั้นเอง บาสก็หายไปจากไร่ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน เหลือเพียงผมกับเสียงที่ยังคงกระซิบอยู่ในความมืดทุกคืน หลังจากเช้าวันที่บาสหายไป ผมอยู่ในไร่อ้อยคนเดียวทั้งวัน ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงคน เหลือแค่เสียงลมพัดผ่านใบอ้อย ผมเดินไปทั่วพื้นที่ เรียกชื่อบาสหลายรอบ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ พื้นดินเต็มไปด้วยรอยเท้าเปียกที่ลากยาวเข้าไปในแนวอ้อยด้านหลัง มันเหมือนมีคนเดินเข้าไป แล้วไม่กลับออกมา ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นพักหนึ่ง ใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ในหัวมีแต่คำถามว่า เขาไปไหน ทำไมไม่ทิ้งของไว้เลย บนโต๊ะหน้าบ้านยังมีแก้วกาแฟของเขาอยู่ น้ำในแก้วยังอุ่น เหมือนเพิ่งวางไว้ไม่กี่นาที ผมรู้ทันทีว่ามันไม่ปกติ ตลอดทั้งวันผมไม่ได้ทำงานเลย แค่เฝ้ารอให้บาสกลับมา แต่พอฟ้าเริ่มมืด ความกลัวก็เริ่มเข้ามาแทนที่ ผมนั่งอยู่บนบันไดบ้าน มองไปทางไร่ด้านหลัง ท้องฟ้าเริ่มกลืนแสงสุดท้ายของวัน เหลือแค่สีส้มจางๆ ที่ค่อยๆจางหาย ผมคิดว่าคืนนี้คงยาวนานแน่ พอถึงเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ผมเปิดโทรศัพท์อีกครั้งกะจะอัดเสียงเหมือนที่เคยทำเผื่อได้ยินอะไรอีก คราวนี้ผมเปิดแอปอัดเสียงไว้ตลอด แล้ววางไว้ตรงหน้าต่าง ผมนั่งเงียบๆในห้อง พยายามฟังเสียงลมกับแมลง ทุกอย่างดูสงบเกินไป จนเริ่มรู้สึกว่าความเงียบมันหนักเกินจะทน ประมาณสี่ทุ่ม เสียงแรกที่ได้ยิน คือเสียงฝีเท้าคนเดินอยู่ไกลๆ ช้าและยาวเหมือนลากเท้าไปตามพื้นดิน ผมตั้งใจฟัง มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนในที่สุดเสียงนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าบ้าน ผมรีบคว้าไฟฉายส่องออกไปจากหน้าต่าง แสงไฟสะท้อนกับใบอ้อย แต่ผมเห็นบางอย่างอยู่ตรงปลายทางเดิน เป็นเงาคนยืนหันหลังให้ ห่างจากบ้านประมาณ สิบ เมตร ผมมองไม่ชัด แต่เหมือนใส่เสื้อสีขาว ผมเรียกออกไป บาสหรอ ไม่มีคำตอบ ร่างนั้นค่อยๆหันหน้ากลับมาช้าๆ แต่ผมมองเห็นไม่ชัด เพราะแสงไฟมันส่องไม่ถึง ร่างนั้นหันกลับเต็มตัว แล้วก้าวถอยหลังเข้าไปในไร่ทีละก้าว จนสุดท้ายหายไปในความมืด ผมยืนนิ่งอยู่พักใหญ่ ใจเต้นจนมือสั่น พยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นคนในหมู่บ้านผ่านมา แต่ในใจกลับรู้ดีว่าไม่ใช่ ผมกลับมานั่งบนเตียง เปิดดูเสียงที่อัดไว้ ในนั้นได้ยินเสียงเดินจริงๆ และเสียงหายใจหนักมาก คล้ายมีใครอยู่ใกล้ไมโครโฟน ต่อจากนั้นมีเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า กลับไปไม่ได้แล้ว เสียงนั้นเย็นยะเยือกจนผมต้องปิดโทรศัพท์ทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ทัน ผมนั่งนิ่งอยู่นาน พยายามตั้งสติ แต่ไม่ทันได้คิดอะไร เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อก สองครั้งชัดเจน เหมือนมีคนยืนอยู่หน้าห้อง ผมกลั้นหายใจมองไปทางประตู เงาของแสงไฟส่องลอดช่องไม้ พอเห็นได้ว่ามีเงาอยู่จริง ผมค่อยๆ เอื้อมมือไปจับลูกบิด แต่ก่อนที่ผมจะหมุน มันหมุนเองช้าๆจากด้านนอก ผมสะดุ้งถอยหลัง ใจเต้นจนแทบจะหลุดออกจากอก ประตูเปิดออกเล็กน้อย ก่อนจะปิดลงดังปั้ง ผมนั่งลงกับพื้น ขาสั่นไปหมด รู้แล้วว่าคืนนี้ผมคงไม่ได้นอน เวลาผ่านไปจนถึงตีหนึ่ง ทุกอย่างเงียบลงอีกครั้ง แต่ความเงียบครั้งนี้ไม่ปกติ มันแน่นเหมือนมีอะไรจ้องอยู่ข้างในบ้าน ผมพยายามไม่มองหน้าต่าง แต่สายตากลับเผลอหันไปเอง และสิ่งที่เห็นทำให้ผมขนลุกทั้งตัว ตรงหน้าต่างมีร่างของผู้หญิงยืนแนบอยู่ เธออยู่ใกล้จนเกือบชิดกระจก ผมเห็นผมยาวยุ่งยุ่งๆปิดหน้า เสื้อขาวเปื้อนดินเต็มตัว เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น แล้วพูดเบาๆว่า เห็นเขาไหม ผมถอยหลังจนชนผนัง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะขาด แค่กระพริบตาเดียว เธอก็หายไปจากหน้าต่าง เหลือเพียงรอยน้ำเปื้อนเป็นรูปฝ่ามืออยู่บนกระจก ผมไม่กล้าเข้าใกล้หน้าต่างอีก หยิบผ้าห่มมาคลุมหัว พยายามนอนให้หลับ แต่ทุกครั้งที่หลับตา ผมจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆอยู่ข้างหู เสียงนั้นพูดซ้ำๆว่า ออกมา เขาอยู่ตรงนั้น จนถึงเช้า ผมไม่ได้หลับเลยแม้แต่นาทีเดียว พอแสงอาทิตย์เริ่มส่อง ผมรีบออกจากบ้าน เดินไปทางที่เห็นร่างเมื่อคืน ตรงปลายทางเดินมีรอยเท้าชัดเจนมาก เป็นรอยเท้าเปล่าเปียกน้ำ ลากเข้าไปในแนวอ้อยด้านหลังเหมือนเดิม ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นอยู่นาน แล้วตัดสินใจจะเดินตามเข้าไป ในใจคิดว่าถ้าบาสยังอยู่ในนั้น ผมต้องเจอแน่ ผมเดินตามรอยเข้าไปเรื่อยๆ เสียงใบอ้อยเสียดสีกันอยู่ข้างหู บางช่วงเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างๆ กลิ่นคาวดินแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแทบหายใจไม่ออก เดินเข้าไปไม่ถึง ห้าสิบ เมตร ผมเห็นผ้าขาวเปื้อนดินตกอยู่บนพื้น พอหยิบขึ้นมาดู มันคือเสื้อของบาส ผมจำได้เพราะตรงกระเป๋ามีรอยขาดเล็กๆ มือผมสั่นจนถือไม่อยู่ ตอนนั้นรู้แล้วว่าเขาคงไม่ได้หายไปธรรมดา ผมหันหลังจะเดินกลับ แต่ได้ยินเสียงฝีเท้าตามมาช้าๆ เสียงนั้นอยู่ห่างแค่ไม่กี่ก้าว ผมรีบหันกลับ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงลมพัดแรงจนใบอ้อยลู่ไปทางเดียวกัน ผมวิ่งออกจากไร่สุดแรงจนถึงบ้าน หอบหายใจแทบขาด ผมเก็บของใส่กระเป๋าทันที ตั้งใจจะหนีออกจากที่นี่ในตอนเช้า แต่พอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะโทรหาเจ้าของไร่ หน้าจอกลับขึ้นแต่ข้อความ ไม่มีสัญญาณ ผมโยนโทรศัพท์ลงเตียงแล้วนั่งกุมหัว เย็นวันนั้นผมไม่ได้กินอะไรเลย นั่งอยู่เฉยๆ ฟังเสียงลมที่เริ่มแรงขึ้น เหมือนเสียงใครหลายคนพรึมพำอยู่ในไร่ บางเสียงเหมือนบาส บางเสียงเหมือนผู้หญิง ทั้งหมดมันผสมกันจนแยกไม่ออก ตกดึกผมได้ยินเสียงประตูบ้านเปิดออกเอง ผมหันไปดู เห็นประตูค่อยๆแง้มออก ลมเย็นพัดเข้ามาแรงผิดปกติ แล้วได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆว่า ต้น เขาอยู่กับฉัน ผมตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก รู้แค่ว่า ตอนนั้นผมอยากหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่ขาไม่ขยับเลย เหมือนมีอะไรหนักทับอยู่ทั้งตัว ผมนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นทั้งคืน จนแสงแรกของวันส่องเข้ามาในห้อง ทุกอย่างกลับมาเงียบอีกครั้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่บนพื้นหน้าบ้านมีรองเท้าของบาสวางอยู่คู่หนึ่ง เต็มไปด้วยดินและคราบสีแดงคล้ำ และตั้งแต่คืนนั้น ผมก็รู้เลยว่าเสียงที่ได้ยินทุกคืน ไม่ใช่แค่ผีที่แค้น แต่คือบางสิ่งที่ไม่อยากให้ใครออกไปจากไร่นี้อีกเลย คืนนั้นหลังเจอรองเท้าของบาสวางอยู่หน้าบ้าน ผมแทบไม่ได้ขยับไปไหน ในหัวมันมีแต่คำถามว่า เขาหายไปได้ยังไง ทำไมของถึงกลับมาอยู่ที่นี่ ผมพยายามหาคำอธิบาย แต่ไม่มีอะไรสมเหตุสมผลเลย พอเย็นใกล้ค่ำความกลัวก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง ผมนั่งอยู่ตรงบันไดบ้าน มองไปทางไร่ที่เต็มไปด้วยความมืด แสงไฟจากหลอดเล็กๆ หน้าบ้าน กระพริบเบาๆ เหมือนจะดับทุกเมื่อ บรรยากาศมันเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ผมคิดว่าจะหนีตอนเช้า แต่ใจหนึ่งก็อยากรู้ว่าจริงๆ แล้วที่นี่มีอะไร ผมไม่อยากหนีทั้งที่ยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบาส ผมเลยตัดสินใจอยู่ต่ออีกคืน เป็นคืนสุดท้าย ตั้งใจว่าถ้าไม่ตายคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าผมจะออกจากที่นี่แน่ ประมาณทุ่มกว่าๆ ผมเดินออกไปข้างนอก ถือไฟฉายอันเล็กๆ เดินดูรอบบ้าน ลมพัดเย็นผิดปกติ ทั้งที่กลางวันอากาศร้อนจัด ผมเดินไปถึงแนวอ้อยที่เคยเห็นร่างผู้หญิง ตรงพื้นยังมีรอยเท้าเปียกน้ำให้เห็นจางๆ ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนาน จนรู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลัง พอหันกลับไปก็ไม่มีใคร ผมกลับเข้าบ้านนั่งรอเวลาผ่านไปช้าๆ ประมาณสามทุ่มได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มาจากใต้ถุนบ้าน เสียงเหมือนมีคนเดินวนอยู่ข้างล่าง ผมก้มมองผ่านช่องพื้นไม้ เห็นเงาดำๆเคลื่อนไปมา ผมพยายามเรียก บาส ใช่ไหม ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่เสียงฝีเท้าเดินวนเร็วขึ้นเรื่อยๆ ผมใจเต้นแรง มือสั่นจนจับไฟฉายแทบไม่อยู่ อยู่ๆ เสียงก็หยุดลง แล้วมีเสียงผู้หญิงพูดเบาๆ ใต้พื้นว่า เขาอยู่ข้างล่าง ผมสะดุ้งรีบถอยหลังขึ้นเตียง ไม่กล้าแม้แต่จะขยับ ไม่กี่วินาทีต่อมา ได้ยินเสียงบางอย่างกระแทกใต้พื้น ดัง ตุบ ตุบ เหมือนมีคนทุบไม้จากข้างล่าง ผมรู้เลยว่าต้องมีบางอย่างอยู่ใต้ถุนแน่ๆ ผมหยิบมีดพกจากโต๊ะขึ้นใจไว้แน่น ตอนนั้นผมไม่รู้ว่ากลัวหรืออยากรู้กันแน่ ผมนั่งเฝ้าจนเกือบเที่ยงคืน เสียงทุกอย่างเงียบไป แต่ความรู้สึกเหมือนมีคนมองจากข้างนอกไม่หาย ผมเดินไปเปิดประตูช้าๆ แสงจันทร์ส่องพอดี มองเห็นแนวอ้อยข้างหน้าเป็นเงาทึบ แล้วผมก็เห็นบางอย่างยืนอยู่ตรงนั้น เป็นผู้หญิงผมยาว ใส่เสื้อสีขาวซีด ตัวเธอเต็มไปด้วยดินและคราบเลือด เธอยืนหันหน้าเข้ามา มองตรงมาที่ผม ผมยืนนิ่ง ไม่กล้าขยับ เธอพูดเบาๆว่า อย่าอยู่ต่อเลย เสียงนั้นเย็นจนผมรู้สึกขนลุกทั้งตัว เธอค่อยๆยกมือขึ้น ชี้ไปทางกออ้อยด้านหลัง ผมมองตามเห็นมีเงาคนยืนอยู่ตรงนั้นอีกคน ผมเพ่งดูดีๆ แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น คนที่ยืนอยู่คือบาส เขายืนอยู่เงียบๆ หน้าเปื้อนดินเหมือนคนเพิ่งขึ้นจากบ่อ ดวงตาเขาลอยๆ ไม่มีแววชีวิต ผมเรียกบาส เสียงสั่น แต่เขาไม่ตอบ แค่ยิ้มบางๆ แล้วพูดช้าๆว่า ผมบอกแล้วใช่ไหม ว่าที่นี่มันไม่ให้ใครไป ผมถอยหลังเข้าบ้านปิดประตูทันที แต่เสียงฝีเท้ายังคงดังวนอยู่รอบบ้าน ผมพยายามจะไม่ฟัง แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ จนประตูเริ่มสั่นเหมือนมีคนเขย่าแรงๆ ผมตะโกนออกไป อยากได้อะไร แล้วทุกอย่างก็เงียบลงทันที ความเงียบกินเวลาเกือบนาที ก่อนจะมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างนอก เป็นเสียงผู้หญิงพูดชัดถ้อยว่า ออกมาดูเขาหน่อย เขาอยากลา ผมยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น ใจสั่นแรงจนหายใจไม่ทั่ว แต่สุดท้ายก็ฝืนเปิดประตูออกไป หน้าบ้านมีไฟจันทร์ส่องลงพอดี เห็นเงาบาสยืนอยู่กลางลาน เขามองมาทางผมแล้วพูดว่า ผมขอโทษที่ไม่บอกพี่แต่แรก ผมไม่เข้าใจ หมายความว่ายังไง เขามองไปทางกออ้อยด้านหลัง แล้วพูดช้าๆว่า ผมเคยอยู่ที่นี่มาก่อนเมื่อห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นพิมพ์ยังไม่ตาย เธอเป็นคนงานที่ผมรู้จักดี วันนั้นผมเป็นคนชวนให้เธอทำงานกลางคืน ผมอยากรีบเก็บงานให้ทัน แล้วเธอก็ขับรถไถไปก่อน ผมได้ยินเสียงเครื่องดับ แต่ไม่กล้าออกไปดู จนเช้าเลยเจอร่างเธออยู่กลางไร่ น้ำเสียงของเขาเรียบแต่สั่น ตั้งแต่นั้นมาผมรู้ว่าเธอยังอยู่ ผมหนีไปหลายปี แต่สุดท้ายก็กลับมา เพราะเหมือนมีบางอย่างดึงให้กลับมาอีก ผมฟังแล้วใจเย็นวูบลง ตอนนั้นผมรู้แล้วว่าทำไมบาสถึงดูแปลกตั้งแต่วันแรก แต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจคือ เขายังยืนอยู่ตรงนั้น ทั้งที่เขาน่าจะตายแล้ว ผมมองหน้าเขาชัดๆ ใต้แสงจันทร์เห็นว่าผิวเขาซีดเหมือนศพ เสื้อผ้าที่ใส่เปื้อนดินเหมือนเมื่อคืน ผมค่อยๆถอยหลังทีละก้าว แต่บาสกลับพูดต่อว่า ผมอยู่ไม่ได้หรอกพี่ เธอไม่ปล่อยผมไป แล้วทันใดนั้น ร่างของผู้หญิงชุดขาวก็ปรากฏอยู่ข้างเขา เธอหันมามองผมด้วยตาโบดำสนิท ยกมือขึ้นจับแขนบาสไว้แน่น บาสหันมามองผมอีกครั้งก่อนพูดว่า หนีไปพี่ อย่ากลับมาอีก หลังจากพูดจบ เขากับเธอหายไปพร้อมกัน เหมือนควันจางๆ เหลือเพียงกลิ่นอ้อยไหม้ลอยอยู่ในอากาศ ผมยืนนิ่งอยู่นาน น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ผมหันหลังกลับเข้าไปเก็บของทั้งที่มือยังสั่น พอรุ่งเช้า ผมเดินออกจากไร่ไม่หันกลับไปอีกเลย ทางเดินออกจากไร่ยาวและเงียบมาก แต่ผมรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามอยู่ข้างหลังตลอดเวลา ผมไม่กล้าหันกลับ จนพ้นทางดินออกมาถึงถนน ผมหยุดหายใจลึกๆ แล้วมองกลับไปครั้งสุดท้าย ไร่อ้อยยังอยู่เหมือนเดิม ทุกอย่างนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมรู้ดีว่ามันยังอยู่ที่นั่น หลายเดือนผ่านไป ผมไม่กล้าเล่าที่เจอให้ใครฟัง ทุกครั้งที่หลับตา ผมยังเห็นภาพผู้หญิงคนนั้น ยืนอยู่กลางไร่ในคืนเดือนส่อง และเสียงสุดท้ายที่ผมได้ยินก่อนออกจากที่นั่น ยังคงชัดในหัวจนถึงทุกวันนี้ เสียงของเธอพูดเบาๆว่า อย่ากลับมาที่นี่อีก เพราะที่นี่ไม่ต้อนรับคนเป็น ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง GhostLuck Official ทุกเรื่องที่เราเล่ามาจากเรื่องจริง เรื่องที่คนธรรมดาไม่อยากเจอซ้ำอีกในชีวิต คืนนี้ก่อนนอนลองฟังดีๆ ว่าเสียงที่คุณได้ยิน มันใช่เสียงคนหรือเปล่า